ที่นี่สถานีวิทยุกระจาาเสียงกระจาเสียงจากนครหลวงเวียงจันท์ต่อไปสั่นท่านฟังข่าววข้อข่าว,าว,าวสำคัญมีดังนี้เมื่อวันที่15ที่ผ่านมาปาะส,ะสัสนยู่ที่บ้านนาคำเมืองพลทองแข็งลงพระบ้างได้ว่าว่าคืนของวันที่15บพลตกเป็นยังนักนำลาดทงลาดหน้าเป็นสิ่งเตียบห้อยจุดเริ่มต้นก็คือหน้าของท่านบุญจันทร์บอกว่าเตกเขากล้าบอกว่าเต่าาเขาหน้าดำ้ไม่ไล่ไปปานซุ่มไข่เป็นสิงเตียบห้อยแล้วคืนของวันที่15ที่ผ่านมานี่ ทั้งยังได้ก็ตามขอตักเตือนพ่อแม่พี่น้องประสาชนทั่วปวงส้นให้ได้รับทราบอูถึงทักันว่าบอกว่าเตยุ่งอยู่หน้าบอกว่าเตยุ่แข็งเนื้อรือใต้อยู่ทางได้ก็แล้วเต้บอกว่าเตตั้งสนามเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงมูเป็นอาซีพบ่ต้องยู่ไกลห้วยไกลห้องไล่เว้นจากจากภัยน้ำท่วมไปหาที่บอลโพนนอยนึ่งพ่อแม่พี่น้องเป็นอูเป็นตาซอยกันจากน้อยน้ำท่วมน้ำไล่ลาดมาให้ยังยั่งถึงยาวถึงเฮื่อทั้งยังได้ก็ตามขอตักเตือนพ่อแม่ พี่น้องประชาชนลาวเฮาทั่วแข้งทั่วประเทศให้มีสติระวังตัวลายขึ้นกว่าเก่าที่นี่สถานีวิทยุกระจาเสียงกระจาเสียงจกักคนครลงเียงจันท์สำหรับข้าวภาคนี้จะชิ้นสุดลงเพียงท่อน,นี้ต่อไปสันทานบุญจันทร์อยู่ที่บ้านนาคำเมืองพลทองแข้งลงพระบางอ่านสบายดีจบข้าว ที่นี่สถานีวิทยุก,กระจายเสียงภาษาเสียงจันครหลวงนเชยจันทร์ต่อไปสืนทานฟังข่าวข่า,าวสำคัญมิดังนี้เมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาอยู่ที่บ้านนาคำเมืองผลทองแข็งลงพระบังปัสะสนอยู่ที่บ้านนาคำในว่าวาคืนของวันที่สิบห้าฝนตกเป็นอยางหนักลาดทงลาดนาเป็นเสียบหอยจุดหนักก็คือนาของท่านบุญจันทร์ลาดเป็นเสียบหอยแล้วบวชแต่เขากาบวแต่เขานะดำไม่ไหลไปปานสุ่มไข่เป็นสิ่งที่เหียบหอยถึงอย่างไรก็ตามขอตักเตือนพ่อแม่พี่น้องปัสสนทุบผงสนใ้รดับทราบกทนถึงกันว่าบวุแต่อยู่แข้งเหน้ปนีี เวลาตัางสนอกสนามบอกว่าเตียงปิดเลี่ยงไกลเลี่ยงหมูอยู่สนามป็นอาซีเวีนสจากจากภายน้้ำท่วมบ่ตองต่างไกน้ำบ่ตองตัางมอน้ำต้องไปโอกไปหาอยู่ที่บนพน้อยหนึ่งเวีนสจากจากภายนน้ำท่วมภายในยปีนี้เวลามันเกิดมันเป็นแล้วจีเสียหายยางแหงพอแม่พีน่น้องนาีิอกเสียใจเวีนสจากจากภายน้้ำท่วมภายในยปีนี่ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงกระจายเสียงจากนาครน้องจันทร์สำหรับข่าวพาคนี้จะสิ้นสุดลงเพียงท่านี้ต่อไปเชิญทานบุญจันทร์ที่อยู่บ้านนัคำอ่านสบายดีจบข่าว